บนโลกใบนี้มีเรื่องราวมากมาย มีสิ่งใดที่คุณอยากรู้ เราจะค้นหามาให้ดู ดูได้ที่นี่ ดีทีวีสัญจร
ซี ที เอส ร่วมกับ ดี ที วี Cable ที วี ภูมิใจเสนอ
มิติใหม่แห่งความบันเทิงจากทุกมุมโลก ส่งกระจายคลื่นความสุขสู่บ้านคุณแบบไร้ขีดจำกัด
กับช่องรายการสุดร้อนแรงจาก ยี่สิบหก ช่องคุณภาพ
เปิดโลกทัศน์ของคุณกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์สุดมหัศจรรย์
รายงานและวิเคราะห์ทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงกีฬา
เปิดโลกแห่งความบันเทิงกับสุดยอดภาพยนตร์ทั้งไทยและต่างประเทศทุกแนว ทุกอรรถรสที่คุณจะได้สัมผัสในไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่
ปล่อยอารมณ์ไปกับจังหวะสีสันแห่งโลกดนตรี
วาไรตี้หลากหลายรูปแบบสารพันสินค้าที่นำมาเสนอถึงหน้าจอทีวีบ้านคุณ
พร้อมด้วยขบวนพาเหรดรายการที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพความบันเทิงที่หลากหลายเราคัดสรรมาให้คุณ
วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะสร้างมิติใหม่และความสุขสู่บ้านคุณ
พบกับรายการคุณภาพทั้งหมดนี้ได้ที่
ดี ที วี Cable ที วี สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ สี่ สี่ สอง เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด เก้า
บนโลกใบนี้มีเรื่องราวมากมาย มีสิ่งใดที่คุณอยากรู้ เราจะค้นหามาให้ดู ดูได้ที่นี่ ดีทีวีสัญจร
กลับมาแล้วนะครับหลังจากที่เราไปชมโฆษณากันมาสักครู่หนึ่งนะครับครอบครัวของลุงจ๋องก็ รับประทานอาหารมื้อเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วอิ่มกันไหมถามจริงๆอิ่มเหรอ
อิ่มแล้วครับ
ค่ะ
คุณยายอิ่มไหมยายทิม
อิ่มค่ะ
อิ่มนะอิ่มกันทุกคนเลยวันนี้จะพาเราเนี่ยไปเก็บขยะเอาไปขายที่ไหนบ้าง
ไป ที่ไอ้บ้านเดียครับ
บ้านเดือ
ครับ
ตรงไหนอีก
มีที่เดียวครับ
มีที่เดียวที่จะไปวันนี้
ครับ
นะครับเอาละคุณผู้ชมครับเรามาดูวิธีการเก็บขยะและนำขยะไปขายเพื่อที่จะนำเงินมาเลี้ยงครอบครัว นะครับวันนี้ระหว่างที่คุณลุงกำลังจะออกไปเก็บขยะเนี่ย ป้าปอดก็ต้องรออยู่ที่บ้านไปไหนไม่ได้คุณยายเองก็ต้องรออยู่ที่บ้านเป็นห่วงเขาไหมเวลาเขาออกไปนอก
เป็นห่วงค่ะ
เป็นห่วงเนาะ เอาละลุงไปพาผมไปหน่อยครับ
บายครับ
ไปดีๆนะ อย่ากลับค่ำนะ
ไม่กลับค่ำหรอก
อืม
เป็นห่วง
มี
<laughs>
ป้าปอบบอกว่าไปดีๆนะอย่ากลับค่ำนะเป็นห่วงนะครับภรรยาก็รักสามีก็มักจะบอกกันอย่างนี้แหละครับเอาละไปเลยครับเดี๋ยวมานะครับป้าปอดยายทีม
ค่ะ กลับดีๆนะ
ครับ
รถคันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวคุณลุงอย่าเพิ่งขึ้น คุณผู้ชมครับตัวผมเนี่ยก็ถือว่าผมเป็นผู้ชายที่ตัวค่อนข้างเล็กคนหนึ่งแล้วแต่ว่าถ้ามาเทียบกับลุงจ๋องเนี่ยลุงขอโทษนะ ตัวเล็กกว่าผมตั้งเยอะเลย โอ้โหสุดยอดเลยเอาละคุณลุงไปเลยครับ นั่งด้วยได้ไหม
<laughs> เลย
คุณลุงขี่ไหวไหมถ้าผมนั่งไป
ไหว
เอาละไปแล้วผมนั่งเลย ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
แม้ความจริงจะล่มสลายไม่ได้หมายว่าฝันของฉันจะล่ม ในความจริงสะเทือนอารมณ์ยิ่งลืมยิ่งล้มยิ่งคลานยิ่งฝันยิ่งไฟ
ไปลุงจ๋องที่แรกที่จะพาผมไปเก็บขยะเนี่ยที่ไหนครับ
ที่วัดครับ
หน้าวัดโคกเพชรตรงนี้นะ
ครับ
เอาเลยไปเลยครับลุง ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีรถเยอะนะครับ
ครับ มีเยอะก็สายๆหน่อย
สายๆรถจะเยอะ
อืม
เข้มแข็ง รวบรวมเรี่ยวแรงป้องกันฝันให้อบอุ่น อยู่กับฝันให้ฝันเป็นทุนให้ฝันละมุนสักวันฝันจะเป็นจริง
ถังขยะที่แรกนะครับที่คุณลุงจ๋องเดินทางมาถึงนี่ก็เป็นถังขยะที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดโคกเพชรนะครับลุง เอาละเริ่มเลยครับ ขยะก็เท่าที่สังเกตก็ ไม่เยอะนะแล้วก็มีแต่ขยะเปียกๆทั้งนั้นเลย มีกลิ่นด้วยแหละบอกไว้เลย เจออะไรบ้างไหมลุงที่เราไปขายได้
ไม่เจอหรอกครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่เจอลุงต้องการอะไรบ้างที่ขายได้อ่ะ
ก็ มันไม่เจอเพราะว่าเขาเอาไปหมดแล้ว
เหรอ อะไรที่ลุงเก็บไปขายส่วนใหญ่
ก็เป็นขวดครับ
ขวด ขวดแก้วขวดเหล้าขวดเบียร์ขวดพลาสติกพวกเนี้ยนะ
ขวด ครับ
คุณผู้ชมครับรู้สึกว่าวันนี้ เราจะออกมาช้าเกินไปทำให้เจ้าอื่นเขาเอาไปแล้ว
ครับก็ไปแล้ว
ไม่เป็นไรลุงเอาไปถังอื่นกันดีกว่าไปเลยครับ
ไป
ในเมื่อเป้าหมายแรกไม่ได้คือเราไม่ทันคนอื่นก็ต้องไปหาที่อื่นใช่ไหมลุง
ต้องไปหาที่อื่นครับ
รู้สึกว่าตอนนี้นะคุณผู้ชมครับเรากำลังออกสู่ถนนใหญ่นี่คือเส้นของถนนมิตรภาพนะครับ ระวังรถนะครับ และระหว่างที่เรากำลังเดินมาข้างทางเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเจอเรียกว่าเพื่อนที่ร่วมอาชีพเหมือนกันก็มีเก็บขยะเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่ารถคันนี้จะเต็มแล้วนะ
ครับ
ของเขาเดี๋ยวเราไปหาเอาข้างหน้า
ของเขา
อ๋อนอกจากถังขยะทั่วไปอะไรที่อยู่ริมทางแบบนี้ก็จะเก็บหมดเลย
ครับ
อืมถือว่าดีมากๆนะครับเป็นการเรียกว่าลดปริมาณขยะ ไปในทางหนึ่งด้วย เจอถังแล้วลุงถังนี้ถังนี้ถังนี้มีไหมไปดูสิ เหมือนไม่มีอะไรเลยลุงจ๋อง
ไม่มีก็ไปหาข้างหน้าครับ
อืมนะไปถังอื่นกันดีกว่าเรา
ครับ
การเก็บขยะมาในแต่ละครั้ง ลุงจ๋องก็จะเก็บสะสมไว้ที่บ้าน สองถึงสาม วันจึงจะนำไปขายที สาเหตุที่ไม่นำขยะไปขายทุกวันก็เพราะว่าไปไม่ทันคนอื่นบ้าง สุขภาพไม่ดีบ้าง จึงจำเป็นต้องรวบรวมขยะไว้ให้ได้มากที่สุด และนำไปขาย ได้เงินมาแต่ละครั้งประมาณ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท และเงินจำนวนนี้เองต้องใช้จ่ายให้เพียงพอภายในหนึ่งอาทิตย์ เพราะลุงจ๋องเองไม่มีเรี่ยวแรงที่จะออกไปเก็บขยะได้บ่อยครั้งเหมือนกับคนอื่นๆทั่วๆไป ทุกวันนี้ลุงจ๋องต้องรับภาระในการดูแลภรรยาตาบอดและแม่ยายวัย เก้าสิบ ปี ด้วยความยากลำบาก อดมื้อ กินมื้อ แต่สิ่งเดียวที่ลุงจ๋องมีกำลังใจอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือความรักที่ไม่อาจจะทอดทิ้งกันได้
แต่ยิ่งทำให้เข้มแข็งรวบรวมเรี่ยวแรงป้องกันฝันให้อบ
ห่วงก็แค่ หากว่าตัวเองเป็นอะไรไป ใครเล่าจะมาดูแลภรรยาและแม่
ฝันให้ฝันเป็นทุนให้ฝันละมุนสักวันฝันจะเป็นจริงให้ฝันละมุนสักวันฝันต้องเป็นจริง
ขวดทุกขวดกระป๋องกระป๋องที่เก็บได้เนี่ยก็ต้องเอาดินออกด้วย
เอาดินออกเลย
ครับอืม
ไม่ออกมันย้ำนัก
เดี๋ยวมันหาอย่างนี้ใช้ได้ไหม อ๋อถ้าอยู่ข้างในก็ต้องเคาะด้วย
โอ้โห
อืม ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับกว่าจะได้มาหนึ่งบาทกว่าจะได้มาแต่ละกิโลเนี่ยถ้ามีดินอยู่ข้างในก็ต้องมาเคาะอย่างนี้ นี่แหละครับคือความยากลำบากของการหาเงินมากว่าจะได้ข้าวกินแต่ละมื้อครับ เจออีกหนึ่งถังแล้วครับคุณผู้ชมถังนี้ ต้องบอกว่าบริเวณนี้ก็จะมีการทิ้งผ้านงผ้านวมผ้าอะไรเต็มเลยอาลุงมาดูถังนี้กันดีกว่า ช่วยรื้อเลย มีไหมมีไหม
เลย
ไม่มีเลยไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่ทันกินเขา
อืม ก็ดูอย่างอื่นดีกว่า
แต่อย่างอื่นกลัว ขวดดูแลเออ
นี่ได้ไหมลุง
ได้ได้ ไปเรื่อยๆ
ข้างหน้านะครับไปเรื่อยๆ
ข้างหน้าไปเรื่อยๆ
แค่ขี่แบบนี้มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับคุณลุง
ครับเหนื่อย
โอ้ยกว่าจะไปหากว่าจะไปขุดไปค้นไปเจอแต่ละกระป๋องเจอแต่ละขวดเนี่ยโอ้โห ถึงว่าทำไมคุณลุงต้องสะสมสองวันทีสามวันทีไปขายเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสองถังข้างหน้าที่ยังเหลืออยู่เนี่ยจะได้สักกี่ขวดกันนะครับ
อ่าเจอแล้ว ถัง
ถังนี้ก็ขยะพอสมควรเลยแต่ว่าขยะในถังนี้ส่วนใหญ่เป็นขยะเปียกนะครับมีแมลงวันเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะสกปรกพอสมควรเลย
ไม่มี
ไม่มีเนาะไปทางอื่นดีกว่าลุง ใช่
ครับ
เจอแบบเนี้ยไม่ท้อเหรอกว่าจะได้มาเนี่ย
ก็ ไม่ท้อ หาไปเรื่อยๆท้อก็อดตาย
ท้ออดตาย
เลย
ผมผ่านมากับลุงก็ต้องหลายถังแล้วเนี่ยยังได้ไม่ไม่ถึงครึ่งกิโลเลยพูดตรงๆ
ก็
แต่ก็ต้องหาเนาะท้อไม่ได้
ก็ต้องหาท้อไม่ได้
ท้อแล้วก็อด
อด ต้องหาไปเรื่อยๆ
อืมแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้คุณลุงเนี่ยว่าต้องอยู่ต้องหาบางที มีไหมแบบว่ามีเหนื่อยๆท้อๆไม่หาแล้ววันนี้พอแล้วแค่นี้พอ
หาไปเรื่อยๆมัน ไม่ต้องท้อถอย
อืม
เหนื่อยก็หยุด
เหนื่อยก็หยุด
ครับ
ก็คือว่าเราหาไปเงี้ยเหนื่อยก็หยุด
ใช่
มีอุบัติเหตุอะไรไหมบางทีเราไปเจอขยะอย่างเช่นมีดบาดแก้วบาดเคยเจอบ้างไหม
ไม่เคยเจอ
อ๋อก็เรียกว่าระวังตัวนะ
ครับ
อืม